สวัสดีครับ พบกับ WIMOLWATCH.com อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็หรือว่า Wimol Tapae เชียงใหม่นะ ก็วันนี้ผมจะมาจัดอันดับเนาะรุ่นที่ขายดี 5 อันดับของเดือนมีนานะมีนานะไม่ใช่เมษานะครับ ก็ รุ่นแรกอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ SKX 007 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น SKX 0 SKX 013 นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด boy size นะครับ หน้าปัดของเขาแค่ 35 เองนะครับ ถ้ารวมเม็ดก็ประมาณ38 นะครับ ตัวนี้ เหมาะกับนะครับ คนที่ข้อแขนเล็กนะครับ หรือว่าผู้หญิงนะครับ ตัวนี้จะมีทั้ง เรือนเหล็กสายเหล็กนะครับ แล้วก็ แบบนี้แต่ว่าเป็นสายยางนะครับ ก็ อันนี้คืออันดับที่ 1 ที่ขายดีระดับต้นๆเลยนะครับ มาเรามาดูตัวที่ 2 ตัวที่ 3 กันนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เนี่ยเขามาคู่กันนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้เป็นชื่อว่า SKX 007 กับ 009 นะครับ หลังจากข่าวลือที่บอกว่าจะ ไม่มีผลิตมาแล้วนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้ขายดีไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับการ confirm แล้วว่ามันจะไม่ผลิตแล้วจริง ๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ รีบเลยนะครับ จะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวสายเหล็กก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าตัวสายเหล็กเนี่ยของผมของหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวสายยางนะครับ เหลืออย่างละไม่เยอะเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นSKX 007 กับ 009 หรือว่า Diver 200 เมตร หน้าเป๊ปซี่นะครับ หรือว่าหน้าดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 2 หรือว่าอันดับที่ 3 นะครับ ส่วนอันดับที่ 4 อันดับที่ 5 นี้ ถ้าเป็นอันดับที่ 4 จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Mido Commander นะครับ เออพูดผิด ตัวนี้เป็น Mido Ocean Star นะครับ ตัวนี้เป็น Mido Ocean Star ก็คือตัวนี้จะเป็นCaliber 80 นะครับ การทำงานก็คือการสำรองพลังงานได้สูงสุดมากกว่านาฬิกาออโต้ทั่วไปเกือบ 2 เท่านะครับ ตัวนี้ถ้าใครเคยใช้อยู่จะชอบตรงที่ สมมุติเรามีนาฬิกาหลาย ๆ เรือนแล้วเราเอาเรือนนี้วางไว้วันจันทร์ แล้วพอไปใส่เรือนอื่นวันอังคารวันพุธแล้วมาดูวันพฤหัสเรือนนี้ก็ยังจะเดินอยู่นะครับ เขาก็เลยชอบกันโดยที่แบบมันไม่ต้องตั้งเวลาบ่อย ๆ นะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นเรือนที่ขายดี แล้วบวกกับเรือนนี้มันเป็น pink gold แล้วก็ไม่ออกทองแบบแก่ๆมากหมายถึงว่าดูแบบ ดูไม่แก่นะครับ บวกกับสายยางเป็นทรงสปอร์ตนี้อย่างนี้นะครับ ก็ เหมาะมากเหมาะมาก มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันขายดีนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ จัดเลยนะครับ ตัวนี้เครื่อง Mido ตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ ถ้าเป็น Seiko เมื่อกี้ก็ จะรับประกันแค่ 1 ปีนะครับ ไม่รู้ผมพูดไวไปหน่อยหรือเปล่ามาผมจะให้ดูนาฬิกาตัวนี้ชัดๆ ตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นเรือนที่ขายดี คือมีออเดอร์ ทุกๆอาทิตย์นะครับ เรือนนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่แบบ high-end หน่อยนะครับ ระดับกลางๆไม่ถึงกับ high-end เวอร์นะครับ ก็ตัวนี้เหมาะกับเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ รับรองใส่ไปไหนคือแบบสวยมากนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นสายยางแบบซิลิโคนนะครับ ตัวนี้แบบ มันจะไม่ สามารถแบบ ตัดได้ หมายถึงว่าตัดแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถต่อได้นะครับ ก็ถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยผมอยากแนะนำให้ไปร้านแบบที่เขาขายนาฬิการุ่นนี้หรือว่าศูนย์นะครับทำการเลื่อนสายให้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องมือนะครับ ก็สามารถตัดเองได้ตัวนี้ใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้นะครับ หมายถึงว่าเราเอาตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยนะครับ เป็นสลักเอาไม้แหลมๆจิ้มหรือว่าเหล็กนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดไปทีละฝั่ง ฝั่ง ฝั่งไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตัดเองได้นะครับ ตามมาติดๆนะครับ อีกเรือนนึงนะครับ ก็จะเป็นเรือน Ocean Star เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เป็นหน้าน้ำเงิน นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบสายสแตนเลสเนี่ย แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วแบบดูหรูมาก ข้อแขนแบบ ดูดีเลยอะตัวนี้นะ ถ้าใครที่ไม่ชอบสายยางนะ ก็ถ้าใครชอบสายเหล็กก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นหน้าน้ำเงินนะ ถ้าสายเหล็กเนี่ย ขายดีสุดก็จะเป็นหน้าน้ำเงินนะครับ ถ้าสายเหล็กนะ รองลงมาก็จะเป็นตัวไทเทเนียม ไทเทเนียมเนี่ย มันจะได้ฟังก์ชันที่แบบน้ำหนักเบา แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย ความสวยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ จะไม่เบา เท่าตัวไทเทเนียมนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบชัดๆนะครับ ก็กลับไปดูรีวิวของผมได้นะครับ ทางร้านได้ที่ช่อง YouTube เลยนะครับ ก็จะมีรีวิวทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ผมจะบอกหมดเลย พายน้ำหรือว่าลูมิไบต์ต่างๆนะครับ ความชัด แล้วก็ปลีกย่อยต่างๆเนาะวันนี้ก็จะมาให้ชมเรือน top five ของเดือนมีนานะครับ ก็ ตัวแรกสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับSKX 013 มาครับ เหมาะกับคนข้อแขนเล็กๆนะครับ หรือว่าผู้หญิง นะครับ starter ผู้หญิงใส่นาฬิกาเท่ๆเนาะ auto นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัว diver 200 เมตรตัวนี้นะครับ สายยาง ส่วนตัวสายเหล็กเนี่ยผมขายหมดไปนานแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีของแล้วนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับเนาะจะมี 2 ตัวนี้นะครับที่ยังพอมีของอยู่นะครับ ถ้าทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่า สั่งซื้อมาทางไลน์หรือว่าอยาก จะถามอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกันเนาะ นี่ อันนี้ก็ top five ของเดือนมีนานะครับ นาฬิกาเซโก้เป็นนาฬิกาญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดจะเครื่องประกัน 1 ปีนะครับ ส่วนถ้าเป็นนาฬิกาสวิสหรือว่าพวกมิโดลาโดพวกเนี้ยก็เครื่องเขาจะรับประกัน 2 ปีนะครับ ก็ ใครชอบเรือนไหนก็สามารถ สอบถามได้แล้วก็สั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจาก WIMOLTAPAE เชียงใหม่หรือว่า wimolwatch.com ก็ฝากไว้ 5 เรือนนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเดือนเมษายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า 5 ตัวเนี้ย ยังมีคนสั่งเข้ามาเรื่อยๆอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ